ในข่าวนี้เนี่ยนะคะมันมีประเด็นเรื่องของการติดตามข่าวที่บางคนเนี่ยไม่ได้เกิดการเรียนรู้ในการเสพข่าวในลักษณะนี้แล้วก็ไปแชร์รูป
อ้อ
ร่างของคุณแตงโมขณะที่มีการกู้ขึ้นมาลงไปในสื่อออนไลน์นะคะโดยอ้างว่าตั้ง
ครับ
account ขึ้นมาเปิด Instagram ขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณแอนนาทีวีพูลได้โพสต์ Facebook นะคะวันนี้เลยบอกว่าจะเตรียมเอาผิดกับคนที่โพสต์รูปของคุณแตงโมลงสื่อออนไลน์ซึ่งเป็นรูปที่เขาไม่อยากให้มีการโพสต์นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนช่วยกันกด report แล้วก็อยากให้จดจำแต่ภาพที่สวยงามของคุณแตงโมนี่คือข้อความที่เขาได้โพสต์ไว้ใน Facebook นะคะเนี่ยค่ะ นะคะหลังได้รับแจ้งจากผู้ใช้สื่อออนไลน์ว่ามีรูปถ่ายขณะกู้ร่างของคุณแตงโมขึ้นมาจากน้ำใน Instagram ที่เจ้าของ account อ้างว่าเปิดขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้แตงโมแล้วก็เอาภาพชุดนี้ไปโพสต์นะคะคุณแอนนาเนี่ยบอกว่าต้องการให้ทุกคนช่วยกันกด report และแจ้งว่าคนที่ลงรูปต้องกล้ารับผิดตามกฎหมายใครที่ถ่ายและปล่อยออกมาต้องเจอคดีตัวอย่างแล้วก็มีการตัดพ้อด้วยนะคะบอกว่ารังแกแม้คนตายจิตใจทำด้วยอะไรโอ้โหคนในโลกออนไลน์เนี่ยแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะทีเดียวแล้วก็เรียกร้องให้คุณแอนนาเอาผิดคนกลุ่มนี้ให้ได้ค่ะเช่นเดียวกันกับกระติกผู้จัดการส่วนตัวที่อยู่กับคุณแตงโมในวันเกิดเหตุก็โพสต์ข้อความไว้ใน Instagram วิงวอนขอให้ผู้ที่โพสต์หรือแชร์รูปภาพร่างคุณแตงโมให้หยุดการกระทำนี้แล้วก็ต้องการให้ทุกคนทำตามความต้องการสุดท้ายของคุณแตงโมก็คือต้องการจากไปด้วยภาพที่น่าจดจำขอให้หยุดการกระทำที่ละเมิดสิทธิและทำลายความต้องการของคุณแตงโมและคนที่รักโดยทันทีขอให้งดแชร์ต่อนะคะ ล่าสุดทีมข่าวของไทยรัฐทีวีได้วิดีโอคอลคุยกับคุณฮิปโปซึ่งเป็นทั้งเพื่อนสนิทแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวอีกคนนึงของคุณแตงโมนะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่าตอนนี้คุณแอนนากำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดให้กับคุณแม่เพื่อใช้แจ้งความเอาผิดผู้โพสต์ให้เป็นกรณีตัวอย่างค่ะส่วนประเด็นที่คุณกติกโพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram นั้นก็รู้สึกว่าเขายังได้ทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้คุย
ก็ยังเห็นว่าเขายังมีความรักพี่โมหรือก็เห็นแก่พี่โมบ้างนะเพราะยังคงจำได้ว่าโมไม่ชอบให้ใครเห็นภาพที่เขาไม่สวยอ่ะก็ยัง ที่เขายังมีจิตใจที่แบบ เห็นแก่เพื่อนเขาบ้างแต่ยังไม่เห็นนะว่ามาแบบคุยกับแม่หรืออะไรนะหรือมาคุยกับพวกพี่นะเพราะเขาได้ออกจากกลุ่มไลน์ของพี่ไปแล้วอ่ะ
ก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่ออะไรเพิ่มเติมกันเลย
ไม่ได้คุยติดต่อล่าสุดคือเมื่อวานนี้เพราะเขาถามเบอร์แม่พี่ให้เบอร์แม่ไปแล้วก็คุยว่า แล้วก็ได้คุยว่าหนูมีแต่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะที่เบอร์อื่นไม่มีบอกเบอร์เดียวกันก็วางสายกันไปไม่ได้คุยสนทนาอะไรเพิ่มเติมอ่ะ
เนี่ยค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ผู้ใช้ Twitter ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในช่วงเวลานี้เลยเนี่ยนะคะ
ฮะ
จะเห็นว่ามีการช่วยกันทวิตรูปภาพที่สวยงามของคุณแตงโม
ครับ
เนี่ยค่ะคืออันนี้เป็นความตั้งใจที่คุณแตงโมเคยแจ้งเอาไว้ว่าไม่ชอบให้ใครเห็นตัวเองในตอนไม่สวย
อืม
เนี่ยค่ะก็มีการทวีตภาพที่สวยงามควบคู่กันไปกับการติดตามความคืบหน้าของคดีนะคะ เรื่องของการแชร์ภาพศพในสื่อออนไลน์เนี่ยถ้าไปดูตามกฎหมายแล้วถือว่ามีความผิดมีโทษทางกฎหมายนะคะจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ